มาดูข้อที่4นะครับข้อที่4เขาบอกว่าสารประกอบอินทรีย์ในข้อใดต่อไปนี้เป็นไอโซเมอร์กัน นะครับ คู่ใดเป็นไอโซเมอร์กันถ้าไม่เป็นไอโซเมอร์กันให้ระบุด้วยว่าเป็นสารชนิดเดียวกันหรือไม่ นะครับไอ้คำว่าไอโซเมอร์นี่หมายถึงอะไรนะครับทบทวนหน่อย หมายถึงอะไรครับไอโซเมอร์ คือสารที่มีสูตรโมเลกุล เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถที่จะ เขียนเป็นสูตรโครงสร้างได้หลายแบบใช่ไหมครับ เห็นไหมสารชนิดหนึ่งอาจจะมีหลายไอโซเมอร์ยิ่งถ้าคาร์บอนจำนวนคาร์บอนเยอะๆนี่ ยิ่งเยอะไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ นะคราวนี้เรามาดูนะครับในข้อกอไก่ สองตัวนี้เป็นไอโซเมอร์กันไหมครับ เป็นไอโซเมอร์กันไหม คืออันนี้เป็นสูตรแบบย่อใช่ไหมครับสูตรแบบย่อนี่เราก็จะ มองลำบากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้เป็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสมาเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้น นะครับแต่คราวนี้เราก็ฝึกไปในข้อที่1 2 3ไปละ ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นไอโซเมอร์กันหรือไม่ เป็นไอโซเมอร์กันใช่ไหมครับรู้ได้ไงว่าเป็นไอโซเมอร์กันคือเราลองเขียนดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ มาดูสูตรโครงสร้างนะครับว่ามันจะ ต่างกันหรือไม่ เขาบอกว่าวงเล็บ C H 3 C H 2วงเล็บ2แล้วก็ C H C S 3เรามาเขียนสูตรโครงสร้างเลยดีกว่านะครับ แบบลิวอิสมันจะได้เห็นชัดๆไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นอะไรครับ เป็นกิ่งอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นวงเล็บนี่เป็นกิ่ง นะครับ กิ่งที่แยกจากไอ้ตัวนี้ ใช่ไหมถูกไหมครับแยกจากตัวนี้ งั้นเราก็มาเริ่มกัน นะครับ C H คุณเริ่มจากวงกลมสีส้มนะครับเพราะฉะนั้นไอ้กิ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น C 3 C H 3 C H 2ใช่ไหมครับ C H 3 C H 2ใช่ไหมครับอันนี้1ละ แล้วข้างบนก็ C H 3โทษที C H 2แล้วก็ C H 3ใช่ไหมครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอะไรครับ C H 3ใช่ไหม อันนี้คือตัวแรก นะครับคราวนี้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้ CH 3 CH 2 C วงเล็บ CH 3วงเล็บ 3ใช่ไหมครับ แสดงว่าไอ้ตรงนี้เป็นกิ่งแน่นอน แยกมาจากไหนแยกมาจากไอ้วงกลมสีส้มนี่ ใช่ไหมครับ เราก็จะมาเริ่มตรง C ที่เป็นวงกลมกัน นะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ CH3 หรือเมทิลนั่นเอง ครบหรือยัง3หมู่ครบละ แล้วตรงนี้ก็ต่อด้วย CH2 แล้วก็ต่อด้วย CH3 สูตรโครงสร้างเหมือนกันไหมครับไอ้2ตัวนี้ ไม่เหมือนกันใช่ไหม สูตรโครงสร้างไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าสูตรโมเลกุลมันเป็นยังไง ตัวนี้มีคาร์บอนกี่ตัว1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6เป็น C 6ใช่ไหมครับไฮโดรเจนมีกี่ตัว3 4 5ใช่ไหมครับนับตรงนี้ก็ได้ง่ายดี3 4 5 5คูณ2เป็น10บวกอีก1เป็น11บวกอีก3เป็น14ส่วนตัวนี้ล่ะ คาร์บอนมีกี่ตัว1 2 3ใช่ไหมครับในวงเล็บอีก3เป็น6 C 6ไฮโดรเจนมีกี่ตัว3คูณ3เป็น9ใช่ไหมครับ10 11 12 13 14สูตรโมเลกุลเหมือนกัน มีโครงสร้างต่างกันแสดงว่าไอ้คู่นี้เป็นไอโซเมอร์ไหมครับ เป็นไอโซเมอร์ ใช่ไหมครับเป็นไอโซเมอร์ สรุปละเป็นไอโซเมอร์ อ่ะครูขอหยุดแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะ เปลืองเนื้อที่